เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกรไมอามี่1986ครับผม ก็คือ วันนี้มันไม่มีอะไรนะครับ ทุกคนคือวันนี้ มันมีแบบ รถแมคโครรถดัมอะไรมาขุดอยู่ข้างๆนาเราอ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็เลยบอกว่า ผมก็เลยมาดู มาดูและเจออะไรไม่รู้ครับ ทุกคนคือไม่รู้นะน่าแบบว่า โอเค ไม่รู้เดี๋ยวผมให้ทุกคนดูแบบ real time ดีกว่านะ ผมว่ามันก็โอเคนะ มันก็แบบแปลกๆดีอะผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> ผมไม่รู้คนจะบอกทุกคนว่ายังไงก็คือมาดูเนี่ยผมมาดูตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่เมื่อวานอะมันไม่มีอะไร คือเมื่อวานอะมันไม่มีอะไรไงทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูนี่นะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ อันนี้มันคือนาของเราฮะเนี่ยนาของเรา เป็นไง นาของผมน่าอยู่อะดิแต่ว่าคือผมไม่ได้มานาประมาณปีกว่าแล้ว เพราะว่ามันมีเหตุผลหลายอย่างครับทุกคนคือ นาผมก็จริงแต่ว่าผมแบบปล่อยเช่าอะไรเงี้ยคือแล้วก็เราก็ไม่ได้มานาอีกเลย แต่เราก็มาบ้างเราก็ไม่ได้มาทำข้าวทำอะไรเพราะเราปล่อยเช่าไปเอาไง แต่วันนี้ผมมีอะไรแปลกๆครับ ก็เห็นไหม ผมจะให้ทุกคนดู ก็จริงๆผมก็ เมื่อวานอ่ะ ผมจะให้ดูรูปบนนี้นะฮะเมื่อวานเนี่ยผมขึ้นรูปอยู่ตรงนี้ แต่ว่าวันเนี้ย ว้าวอย่างเยอะ ไม่รู้ว่าใครเอานี้มานะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบกลุ่มนั้นหรือเปล่าไม่รู้นะกลุ่มแบบ ที่เข้ามาอะไรสักอย่างที่เข้ามา ที่เขามาขุดอะไรตรงเนี้ย จะมีรถอะไรมาขุดตรงเนี้ย แต่ว่าไม่รู้ว่าจะใช่หรือเปล่านะ แต่ว่ามันไม่เคยมีเมื่อวานนี้ผมยังเห็นอยู่แค่ขวดเดียวไง แต่วันนี้คือมาเพียบเลยอะ หรือว่าเมื่อวานหรือว่าเขาจะมาตอนเย็นอะไรอย่างงี้ไม่รู้นะเขาจะมาทำอะไรไม่รู้นะแต่ว่าอย่างเยอะอะผมอะ สมแรกตอกแตก ผมจะลอง ผมเสียดายทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามในช่องกรไมอามี่1986ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาถึงวันนี้ครับ รักทุกคน
Okay.
หน้าผมแดงเกินไปไหมแต่ว่าผมก็ตั้งใจถ่ายนะผมตั้งใจถ่ายนะโลโอเคโอเค ได้อยู่ โอเค เราก็มานานแล้วก็หิวน้ำพอดีไงทุกคน ผมเสียดายอ่ะ แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีใครทำหรือเปล่านะ จะมีใครทำหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมอะ โหแต่วางไว้ ขวดแรกเก่ามากเลยอ่ะ มันไม่มีฟองอะไรแล้วอ่ะ ทำไงอ่ะ ดูดิ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคผมก็จะ ดูดิ เดี๋ยวเราเก็บไปกินบ้านดีกว่า โอ้โหดูมดแบบมดอย่างเยอะอะทุกคน มดอย่างเยอะอะมดมากินอะ ไม่รู้ว่าเอาไปกินได้ป่ะเนี่ย แต่ก็ชอบอะ แต่ว่าก็เท่ดี เท่บ้าบออะไรเนี่ยใครเนี่ย ใครก็ทำกัน <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็กดฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ก็ช่องกรไมอามี่ 1986ด้วยครับแล้วก็ถ้ามีคลิปต่อไปก็แวะว่าผมยังปลอดภัยอยู่ถ้าไม่มีคลิปต่อไปโอ้ฮัลโหลอะไรดี ครับทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ ราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ